นี่ครับ คุยผักใส่เลย ตอนม้าม จ้ำน้ำจักหน่อย แจ่วส้มมาเนี่ย แซ่บครับ สวัสดีครับ พ้อกับจารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ครับ สิพามากินนี่ครับ อ่อมม้ามครับ อ่อมม้าม ได้ม้ามมาแต่แมคโครคือเก่า นี่ครับ อ่อมใส่ต้นหอมครับ ต้นหอม ผักชี ผักอีตู่เนาะ กินกับบักแตง บักแตงเหลือสองหน่วยพอดี แล้วมื้อวานนี่ นี่ครับ เมียตำอันนี้พร้อม ตำบักหุ่งครับ กินซุมื้อ ตำบักหุ่งเนี่ย แซ่บคือเก่าครับ มา มาครับ แซ่บๆ นำกัน จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อดซอดแจ้งกับครอบครัวนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มาครับ ตำบักหุ่ง แจ่วส้ม อ่อมม้าม เอาม้ามตอนหนึ่ง นี่ครับ เบิ่ง จ้ำก่อนเลย จ้ำแจ่วส้มก่อน แซ่บครับ เมียเฮ็ดหยังให้ก็แซ่บ ใส่กับผักไปเด้อ ครับ ตอนใหญ่ๆ ม้าม ม้ามงัว ครับ คำใหญ่คือบ่หลมปาก ตำบักหุ่งครับอันนี้ ตำบักหุ่งจักคำก่อน ยังแซ่บคือเก่าครับ ตำบักหุ่งเจ๊นุช ตอนม้าม จ้ำน้ำจักหน่อย แจ่วส้มมาเนี่ย แซ่บครับ บักแตงแต่มื้อวานยังแซ่บกว่าเก่า
ปิ้ว
โอ้ ม้ามนี่ อ่อมมันแซ่บอีหลีเด้ครับ มันสิแบบ อารมณ์คือจั่งแบบ มันมีพังผืดอันหุ้มมันเนาะ แล้วก็สิเป็นแบบข้างในคือจั่งตับนี่นะ กรอบ แตงคุยแจ่วส้ม พู้นน่ะ เมียเฮ็ดให้ตอนบักใหญ่หนึ่ง มา คำใหญ่ๆ ครับ แซ่บหลาย เอาแล้วพี่มาตังไปไหน กินเลย กินเลย
เพื่อนดื้อหนูก็ดื้อตาม เพื่อนดื้อหนูก็ดื้อตาม
อืม เต็มปากเต็มคำ
นิ้ว เออ นิ้ว เออ นิ้ว นิ้ว
อ่อมใส่ผักชีหลายๆ นี่มันแซ่บเนาะ
เอาข้าว โอเค ได้ข้าวแล้วพ่อ
พ่ออิ่มแล้วข้าว กินให้เบิดก่อนครับ ยัดเข่าใส่บ่ได้แล้ว อิ่ม
จ้ำ
เฮ็ดพอดีกินเบิด บ่เหลือ ลองเอาไปเฮ็ดกินนะครับ
มากินน้ำ
ม้ามอย่างเดียวเลย อ่อมใส่อันผักชี ผักชีต้นหอม ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แค่นั้นแหละครับ แซ่บแล้ว มันก็แจ่วส้มนี่แหละ แจ่วส้ม เรียบร้อย
ไม่เอาเผ็ด แม่จะวางไว้ที่ไม่เผ็ด
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ อ่อมม้ามครับ ใส่ผักชี ใส่ต้นหอม ครัวเจ๊นุชคือเก่า จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีอีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ คอยติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย